สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เป็นสุดหล่อของเพชรยนต์นี่เลยนะคะ สีดำนะคะ คุณลูกค้าสุดหล่อแบบนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 2017 จบ 2018 นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 539,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถตัวท็อปนะคะของ Altis ก็แนะนำเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ได้เป็นชุดแต่งแท้เดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนะคะจะได้เป็นทะเบียน 3 ตัวนะคะ 322 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง 2 ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟลูกแก้วแล้วนะคะ คุณลูกค้าถ้าเป็นตัวท็อปจะได้เป็นไฟลูกแก้วนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ได้เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่อยู่ด้านล่างนะคะ กระจังด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาได้เชนมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะของตัว ES Sport ของเขามาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นชุดแต่งแท้เดิมนะคะ จากโรงงานกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อนะคะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ ชุดแต่งของตัวรถมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องดูโอนะคะ VVTi นะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ขอบของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ มือจับด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะคุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะนี่เลยเป็น 1.8 ESPORT ของเรานี่เองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสุดหล่อของเพชรยนต์เลยนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้าที่ผ้าสีขาวนะคะ ที่พิงรีวิวไปให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสาวกอัลติสนะคะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับสุดหล่อของเพชรยนต์แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้าที่ผ้าสีขาวนะคะ ตอนนี้มีสีดำเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นปี 2017 สดจด 2018 นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 539,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ตัวท็อปนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่น่าใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ยังไม่ปรับสภาพการใช้งานนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับฟิล์มนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้ามือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ ด้านล่างของเขานะคะ มีที่ใส่นะคะ แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ มาพร้อมกับจอ touch screen นะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 speed นะคะ ตรงกลางนะคะ เขามีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก 2 ใบด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดด้วยด้ายสี เขาเรียกว่าด้ายสีเทาแบบนี้เลย แล้วก็เขามีที่หุ้มนะคะมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแบบไม่ชอบเราก็จะถอดออกให้กับคุณลูกค้าได้นะคะสำหรับคันนี้นะเขาหุ้มเพื่อไม่ให้เบาะสกปรกนะคะ เดี๋ยวพิมจะแกะให้กับคุณลูกค้าดูเลยนี่เลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแท้ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคอนโซลด้านหน้านะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ ภายในจะดูสวยดูหรูเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้มีแอร์แบ็กให้ 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นกระจกนะคะ ตรงคนขับนะคะ จะได้เป็นกระจก ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจสำรองก็มีเอามาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ สตาร์ทครั้งเดียวแล้วติดเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ หน้าจอเขาก็ออกสวยๆหรูแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าเลขไมล์วิ่งอยู่เท่าไหร่นะคะ 105,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะแอร์เย็นฉ่ำสบายนะคะถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะคะ ไฟติดนะคะเอาต่อนี่ค่ะ ไฟติดทุกดวงนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ วิทยุนะคะ นี่ เลื่อนนะคะ รับสายโทรศัพท์ทุกอย่างนะคะ ออปชันของเขาคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับ 1.8 ES Sport คันนี้นะคะ คุณลูกค้ามีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าที่เป็นสีดำนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวท็อปสุดนะคะของ Altis นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ด้านหลังนะเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้าไฟด้านหลังก็ติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าคือคันนี้พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ แต่ว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ แจ้งกับลูกค้าก่อนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเบาะหนังนี่คือนั่งเย็นสบายนะคะ คุณลูกค้าดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเรานะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ได้เป็นน็อตเดิมนะคะ ไม่ขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้ายางไม่พอนะคะ ข้างๆนะเขามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ มือจับโครเมียมตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะคุณลูกค้า ที่ส่วนของที่เก็บสัมภาระนี่เลยสวย กันไปใหญ่กันเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับถาดรองนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เขามีถาดรองมาให้ถุงพลาสติกห่อใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ แม่แรงนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยางซีลก้ามมะพร้าวนะคะ พื้นที่ของเขากว้างขวางแน่นอนนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะ สีไม่ถลอกทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ก็ได้เป็นน็อตเดิมสีไม่ถลอกทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายนะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 322 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ Toyota Altis นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้งานเลยนะคะสำหรับสุดหล่อของเพชรยนต์นี่เลยนะคะ คุณลูกค้า Toyota Altis 1.8 S Sport นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
เครื่องกันเลยค่ะ
สังเกตได้จากตัวน็อตตรงนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสีไม่ถลอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นี่คือใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ลงตรงข้างนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตนะคะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ รอยแต้มสีที่เป็นสีชมพูนะคะ นี่คือเป็นรอยแต้มสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาด 1.8 นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก้อนเดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ คุณลูกค้ามี warranty จากบริษัทอีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ แอร์แบตเตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก่อนที่ลูกค้ารับรถไปนะคะ ก็จะมี warranty จากบริษัทอีก 30 วันด้วยยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.8 ES Sport นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาด้าเชนมาแล้วนะคะ ได้เป็นปี 2017-2018 คันนี้นะคะ สีดำสุดหล่อของเพชรยนต์เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 539,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพการทำงานนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดภายในรถนะคะ แล้วก็รอบตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นบอดี้เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเราคันนี้เลยนะคะ และลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะด่วนเลยนะคะ รีบติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ